กูไม่ชอบเลยอะตั้งแต่กูได้มากูไม่เคยใช้เลย
โอ้ไอเฮียเสียงเหมือนกูกำลัง sex phone กับมึงเลยอะ
ฮัลโหลเอฟฮัลโหล
เดี๋ยวกูติดเหลืองมึงเล่นอะไรเนี่ย
ได้ยินไหมคะ
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมแอปออฟ และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในหน้าฉากแบบนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะแกวันนี้เป็นรายการประจำสัปดาห์ที่แบบว่าเราเนี่ยมีความสุขกับการทำรายการนี้มากเลยอะ ทำหลอดกูยังไม่มีความสุขเท่านี้เลย สำหรับรายการในวันนี้นะครับนั่นก็คือรายการสวัสดีหมีจ๋า ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะฮะ EP ที่ 1 ก็ดี EP ที่ 2 ก็ดี EP ที่ 3 ก็ดี EP ที่ 4 ล่าสุดพี่แป้งซีบิงนะฮะก็บอกเลยว่าเป็นการเปิดมุมมองที่สนุกดีนะสนุกดีนะครับผมและ EP นี้นะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็น EP ที่แขกรับเชิญเราอะไม่ใช่คนที่แบบโด่งดังมากมายไม่ใช่คนที่มีคนติดตามเยอะแต่ว่าเป็นคนที่ผมรู้จักและสนิทพอสมควรตั้งแต่สมัยอยู่ทอล์กและค่อนข้างที่จะหน้าตาดีบ้องแบ๊วแบบขาวสวยหมวยเอ็กดัดฟัน ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยนั่นก็คือ mildtown ครับหลายๆคนไม่รู้จักหรอกเอาเป็นว่าเกินมาขนาดนี้หลายๆคนคงอยากเห็นหน้าและเพื่อไม่ให้การรอช้าก่อนที่จะเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะโอเคเจ๊ mildtown รออยู่แล้วนะครับผมไปดูกันเลยครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับเจ๊ mildtown นะครับผมสวัสดีแนะนำตัวสิ
สวัสดีค่ะมายเทานะคะ
อ่ะแค่นี้
แล้วเออก็กูไม่รู้กูจะพูดอะไรอ่ะ
เอ้ยคุณสุภาพนะคุณต้องสุภาพนะคุณหน้าตาบ้องเบลขนาดนี้คุณมาถึงคุณมึงกูอย่างนี้ไม่ดีนะครับ
ก็สนิทกันไงก็พูดกันแบบเพื่อนกันรุ่นน้องอะไรอย่างงี้สนิทกัน
อ๋ อ โอเคอ่ะหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักว่า mildtown คือใครถ้าบอกว่าเป็นคนที่เคยออกคลิปโอฮาน่าเนี่ยหลายๆคนก็คงจะคุ้นหูคุ้นตาคุณไปออกคลิปโอฮาน่าได้ไงครับไหนคุณบอกหน่อยดิ
ก็ว่ารุ่นพี่อ่ะเขาแบบว่าชวนไปทำแอปแอปนึงแล้วก็ทีนี้เขาจะมีการโปรโมทแอป
อ่ะ
ก็ไม่รู้เลือกได้ยังไงนะก็เลยได้ไปมีส่วนร่วมในการที่แบบว่าเอาไปออกคลิปไปช่วยพี่เขาโปรโมทแอปเฉย
พี่ๆเขาดิวหลังไมค์ไหม
ๆอะไรนะ
พี่ๆเขาดิวหลังไมค์ไหม
ไม่มีเขาไม่มี
อ๋อแซวอันนี้แซวเล่นนะแซวพี่ๆโอฮาน่าเล่นนะ เฮ้ยจะนำตัวกันดีเป็นมายังไงทำอะไรในเพจนงเพจไหนเนี่ยคุณยังไม่บอกเลยอ่ะ
ก็ตอนนี้ทำเพจ stream เกมอยู่ชื่อเพจว่า My Town Gamer ค่ะไปเข้าไปเล่นเกมแล้วเข้าไปดูกันได้นะ
คือต้องบอกก่อนว่าเจเนี่ยเป็นคนแรกในรายการของเรานะที่แบบไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นไอดอลแบบดังขนาดนั้นแต่ที่เลือกเจมาเนี่ยอันนี้พูดตรงๆเลยนะคือกูก็เคยมีความพิศวาสในตัวมึงอะเจแล้วกูมองว่ามึงก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารักมาก
มีช่วงหนึ่งอ่ะกูจำได้ว่าแบบเออมึงหื่นใส่กูหนักมากแล้วกู คือกูอะแอบกลัวมึงมากอะช่วงนั้นอะเอฟอีน้องๆก็จิ้นกันแต่ตอนนั้นอะใจกูอะกลัวมาก
จริงๆกูก็หื่นอยู่ตลอดเวลาแหละเนี่ยถ้าเกิดสมมติกูแบบไม่เกรงใจรายการไม่เกรงกล้องนะกูดิวมึงหลังไมค์แล้วเจ๊
เฮ้ยเราเป็นพี่น้องกันนะ
ไม่เคยได้ยินเหรอพี่น้องท้องชนกันน่ะ
กลัวติดใจ
กูชอบจังเลยไอ้พวกสู้ฟันอย่างเงี้ย คืนนี้ต้องบอกก่อนว่ารู้จักกันมาตั้งแต่ทองกันแล้วสนิทกันมากแล้วก็ตอนนี้ทำอยู่ใน Facebook Gaming ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็นอกจาก stream
โอเคตอนนี้กูรู้สึกว่ากูอยากจะหักไมค์มึงทิ้งมากพอพูดซ้อนกันปุ๊บเป็ดแม่งเสียงมึงหายไปเลยตอนนี้มึงแบบ
แล้วกูควรทำไงอ่ะ
มึงคือมึงเปิดลำโพงป่ะ
ใช่
นั่นไงไอ้ปีหูฟังมาใส่เดี๋ยวนี้
กูไม่ต้องใส่หูฟังอะเอฟ
มึงใส่หูฟังไป
ไม่ได้นะ
เสียงมันจะไม่เสียงมันจะได้ไม่นี่ด้วย
ได้ปะ
ได้ น่ารักเอ้ย
กูไม่ชอบเลยอะตั้งแต่กูได้มากูไม่เคยใช้เลย
โอ้ยเสียงเหมือนกูกำลัง sex phone กับมึงเลยอะ
ฮัลโหลเอฟฮัลโหลได้ยินไหมคะ
เดี๋ยวกูติดเหลืองไม่เล่นอะไรเนี่ย
เอาเอาก็มาขอให้กูฮัลโหลกูก็ฮัลโหลอะต่อต่อ
โอเคโหใจไม่ดีเลยนี่รู้จักกันมานานมันก็อย่าเล่นกับไฟที่ขอร้อง
เฮ้ยกูก็เหงากูอะคนคุยยังไม่มีเลย
โอ้โหโปรโมทเก่งเราจะ30แล้วนี่
เฮ้ยเอฟไม่เป็นไรหรอกกูตอนเด็กไปเรื่อยๆก่อน
โอ้เอ้ยเล่นสายตอนเด็กกับเราเลยฮะ
เขาบอกว่ากินเด็กแล้วเป็นอมตะเอฟอยากลองกินไหมล่ะ
เดี๋ยว มึงอะแก่กับกู
เฮ้ยไม่ดิต้องบอกว่าอยากลองให้เจ๊กินไหมล่ะ
โอ้ย EP นี่มันอะไรครับนี่
<laughs>
ต้องบอกก่อนเดี๋ยวกันนะ F24 เจเท่าไหร่นะ
26
26โอ้เฮ้ยกล้าบอกอายุเหรอปกติเขาจะไม่บอกกันนะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย26แต่ว่าหน้าก็ไม่ได้แก่ป่ะ
เอาเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้เดี๋ยวช่วงล่างคุณก็สั่นหรอกคุณไม้เท้า
เอ้ยอะไรอะตีนเหรอ
ครับ
<laughs>
เฮ้ยคุณก็สู้ฟันกันเลยเนี่ย EP 1 2 3 4เนี่ยตอนแรกผมให้คนที่สู้ฟันที่สุดนี้ผมให้เป็นน้องนิ้งกับพี่แป้งสีบิงอันนี้อยู่ในเลเวลเดียวกันแต่ผมว่าคุณมาเนี่ยคุณฉีกนะคุณสู้ฟันผมสุดเลยเนี่ย
ไม่ได้สู้ฟันอย่างเดียวอย่างอื่นก็สู้นะ
ไอสัตว์เอ้ยแล้วคุยกันตอนแรกแบบโอ้ยไอ้เหี้ยไม่แรงว่าด้วยนั่นเอามึงอยาก
<laughs> ไม่เอาตัดออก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 
กูไม่ตัด
ตัดออกตัดออก เฮ้ยตัดออกเดี๋ยวภาพพจน์กูเสียหมดแล้ว
<laughs> เฮ้ยเราต้องเป็นตัวเองดิคุณ
ไม่เราก็เป็นตัวเองแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนก็เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างเงี้ยปกติเลย
ตอนนี้26แล้วรู้สึกว่าตัวเองแก่ขึ้นไหมตอนนี้
รู้สึกว่าโตขึ้นนิ่งขึ้น
ไม่ได้โตขึ้นนะไม่ได้โตขึ้นก็เท่าเดิมนะ
เมื่อก่อนจะ เฮ้ยลองจับยัง
เอ้ย
<laughs> เราเล่นเราเล่นหมายถึงว่าแบบทัศนคติหรือการใช้ชีวิตอะมันนิ่งขึ้นจากแต่ก่อน
เฮ้ยโอเค อ่ะไหนๆก็แบบสาวสวยนะหลายๆคนก็คงจะแบบว่าอยากจะรู้สเปคผู้ชายเราเป็นคนยังไงชอบยังไงเอาแบบตรงๆเลย
เป็นคนชอบผู้ชายอบอวบจริงๆนะ เออเออชอบผู้ชายอบอวบไม่ต้องขาวมากก็ได้ชอบผู้ชายคิ้วเข้มๆตาหวานๆอันนี้คือสเปคจริงๆแล้วก็ต้องสูงกว่าแต่ทุกคนก็สูงกว่ากูหมดอะเพราะกูเตี้ย
เฮ้ยแต่ที่มึงพูดมาเมื่อกี้เหมือนกูเป๊ะเลยนะ
ไม่ใช่มึงเอฟ ไม่ใช่มึงเคยมีผู้ชายแบบว่าหล่อๆ smart smart มาจีบนะมองว่าไม่หล่อเลย
ทำไมอ่ะ
เพื่อนบอกไม่คนนี้หล่อมากไม่ไม่ไม่เอาแต่ชอบแบบหมีๆดูไม่มีอนาคตชอบเลย
ทำไมอ่ะ มีไม่มีอนาคต อ่ะกูพูดตรงนะเจ๊อยู่ในโหมดแบบผู้หญิงหน้าตาดีอ่ะผู้ชายก็ต้องแบบ smart ไฮโซแบบเนียบๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่อะเป็นคนชอบเลี้ยงเด็กมากกว่าเพราะว่าเด็กอะมันกระชุ่มกระชวยหัวใจเว้ย ก็เลยรู้สึกทำงานมาเหนื่อยๆอะก็แบบอ้อนได้อะไรอย่างเงี้ยอ้อนเด็ก
อ๋อ เด็กมันหอมมันหอม
ใช่อะไรหอมนะอะไรหอม
มือ
โอเคๆไม่ได้คิดถึงมือเลยคิดตามหมด
ไอ้รายการกูโดนแบนแน่เลย เฮ้ยแต่ถ้าเกิดบอกว่าเด็กนี่เจ๊อะไรนะ26ผม24คิ้วเข้มตัวสูงหุ่นหมีตรงตัวเลยน่ะ
ไม่มึงคิ้วไม่เข้มมึงคิ้วไม่เข้ม
ไม่เข้มก็แล้วมึงดูนี่คือโกนออกมาแล้วนะ
ตาไม่หวานอะเปลี่ยนประเด็นตาไม่หวานก็คือคนไม่ใช่ทำ
มึงดูตากูมึงดูตา
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ใช่เอฟ
โอ้โหไอ้เหี้ยมี EP ไหนที่กู success แล้ว EP ไม่ได้ไอ้สัตว์
แต่ก็เอฟก็น่ารักแต่เอฟดูหื่นไปหน่อยลูก
คือเนี่ยหลายๆคนอ่ะแบบเห็นว่าเฮ้ยทำไม contact ผู้หญิงเอฟเยอะจังทำไมแบบคุยผู้หญิงได้เยอะมากเขาเรียกว่าอะไรในสมัย talk อ่ะคือกูหน้าหม้อแหละกลายเป็นว่าคนที่รู้จักผู้หญิงเยอะแต่มันอยู่ในโหมดที่เราจะสามารถจีบหรือเอาเป็นแฟนได้ไหมไม่ได้
ไม่แต่เอฟเป็นคน friendly แล้วก็นิสัยดีที่คบอยู่ก็เพราะว่านิสัยเลยนะเออถึงมึงจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามึงเป็นคนดีจริง
โอ้น้ำตาจะไหลไปเจ๊กินกบกันสักรอบไป
ๆไม่เอาอ่ะกลัว
กลัวเหี้ย
กูกลัวติดใจก็กูบอกกูกลัวติดใจ
กูเลยอยากชอบเลยอ่ะกูถามมึงตรงแบบจริงจังเลยนะถ้าวันหนึ่งเหลือมึงกับกูสองคนอยู่บนโลกอ่ะเอากูป่ะ
ว่า ไม่เอาอ่ะคือมันรู้จักกันมานานมากแล้วอ่ะเอฟ
กูถามมา5 EP ทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยไอ้เหี้ยไม่มีใครเอากูเลย
คือมันรู้จักกันมานานมันเลยจุดที่จะต้องเอากันแล้วอ่ะเข้าใจปะ มันเอากันไม่ได้อ่ะมันเกินไปอ่ะ
น้ำตาเป็นอะไร ไม่ได้จริงเหรอไม่ได้จริงเหรอหรือสองคนก็ไม่เอาแบบเราต้องขยายพันธุ์ต่อไปนะไม่เอา
ไม่เอาอ่ะยอมให้สูญพันธุ์ไปเลย
บางคนบอกว่าผม friendly นะผมรู้จักผู้หญิงเยอะนะมึงดูไปนะไม่มีใครเอากูสักคนนะครับคุณผู้ชม
ไม่แต่มันคือเป็นน้องไงจะให้มาเอาน้องนุ่งอะไรป้าไม่เอา
โอ้ยมึงเยอะแยะ
ไม่เอาไม่อยากมา moment แบบพี่น้องท้องชนกันพอแล้วหมดยุคนั้นไปแล้ว
เดี๋ยวไอ้สัตว์มึงแขวะกูได้ไอ้เหี้ย
แค่พูดเรื่องจริง คือเอฟจะรับก็รับเอฟไม่รับเอฟก็อยู่เฉยๆให้เอฟร้อนตัว
ได้เจ๊ มึงเล่นกับกูเองนะมึงเล่นกับกูเองนะ
ไม่ไปขอโทษ
เฮ้ยผมชอบนะ EP นี้ลองทำคอนเทนต์แบบเป็นแฟนกันหนึ่งวันไหม ได้ใช่ป่ะแต่ว่าเป็นแฟนกันหนึ่งวันนี้คือเราก็แบบต้อง
ก็ได้ ได้ค่ะแต่ไม่แบบไม่18บวกอะไม่แบบว่าเกมมาระบบอะไรเงี้ยไม่เอานะเอฟ
โอ้ โอ้จบแล้วจบแล้วนี่ผมตั้งกล้องรอแล้วนะครับเนี่ย
ไม่ก็แบบว่าออดอ้อนให้เหมือนแบบเป็นแฟนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้ได้้ก็จะเป็นอีก
โอ
moment หนึ่งเลยนะคืออยู่กับเพื่อนก็เป็นอีก
ใช่เหรอ
moment เออจริงๆแฟนก็จะติดใจทุกคนเลยนะ
ใช่เหรอ นี่คือมึงกำลังอ่อยกูอยู่ปะ
หมายถึง ไม่ใช่กูหมายถึงว่าแบบว่าความงุ้งงิ้งเวลาอยู่กับแฟน
อ๋อถ้าเกิดสมมติเราทำคอนเทนต์กันอย่างเงี้ยเจ๊แบบมาอ้อนผมอย่างเงี้ยก็แบบก็จะเป็นแบบแนวแฟนเลยใช่ไหม
ที่รักค่ะ
นี่คุณผู้ชมได้คอนเทนต์ใหม่เลยนะแฟนเดย์แฟนกันวันเดียวเปิดตัว EP แรกที่เจ๊มายเลยนะ
เดี๋ยวไปเดินเล่นกันทำอะไรกันก็ได้
ทำอะไรกันก็ได้
มึงเข้า18บวกอย่างเงี้ยกูถึงไม่เอามึง
<laughs> ไหนเลยข้ามีน้ำตาอยู่ <laughs> อ่ะไหนๆคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนไม่ได้จับใจความเหี้ยอะไรเหมือนเอามาคุยมาอ่อยกันอะ
จริงมันพูดอะไรก็ไม่รู้เอากูมาเสียเนี่ยเอฟอะ
กูขอโทษแต่คุณดิวแล้วนะรายการนี้คือเราดิวกันแล้วนะถ้าคุณทำให้ผมเขินได้ผมถือว่าคุณผ่านแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ผมบอกนะผมใจแข็งอยู่นะเว้ย
บอกแล้วอยากให้ลองหนูจะติดใจ
ผมชอบผู้หญิงสู้ฟันอย่างนี้จังเลยเฮ้ยแต่ว่าก่อนที่เราจะจบคลิปทุกครั้งที่เราแบบทำรายการคุณเคยดูนี่รู้ใช่ไหมว่าเราต้องทำอะไรท้ายรายการ
ทำไมเซ็กซี่หรอ เป็นคนไม่เซ็กซี่ทำยังไงอะ
โอ้โหเดี๋ยวกูทุบเลยกูขึ้นภาพใน IG สัก 4-5 ภาพด้วยไหมนี่แหละไม่เซ็กซี่
มา เป็นคนไม่เซ็กซี่เป็นคนใสๆใส่หัวไปอ่ะหลังๆเนี่ยพอแก่แล้วใส่หัวไป
โถ เซ็กซี่แบบพอกรุบแบบสมมุติว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบเราชอบอยู่ตรงหน้าสมมติกูเป็นผู้ชายคนนั้น
กูเกาหัวเลยกูไม่รู้จะ ทำยังไงดีวะเนี่ยเลิกลักไปหมดละ
เหมือนมึงไม่เต็มใจอะ
จินตนาการถึงหน้ามึงมันแบบมันไม่ได้อ่ะ
สมมติมึงเจอผู้ชายที่แบบเฮ้ยมึงอยากได้อะต้องการที่จะคุยอะไรเงี้ยต้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยต้องมีจริตจักร้านหน่อยผมให้คุณ2เทคแต่ถ้าเทคเดียวผมบอกว่าผ่านก็คือจบเลยโอเคปะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
จริตจักร้านที่แบบสามารถแบบทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ต้องเป็นของเราให้ได้เอาคุณจะเซ็กซี่แบบนั่งอยู่หน้ากล้องหรือคุณจะยืนแบบโชว์เรือนนะ
นั่ง นั่งก็ได้มั้ง
เอ้ยวันนี้ผมอยากเห็นคุณแต่งตัวยังไงอุ้ยอันนี้กูเริ่มจะส่วนตัวแล้วล่ะ
ใส่เสื้อใส่กระโปรงแต่ว่ามันแบบนิดนึง
อ๋อเอวลอยนิดนึงเฮ้ยผมอยากเห็นจังเลยอะ
ไว้เราเจอกันนะ
โอ้โห
ไว้เราเจอกัน
ผู้หญิงสมัยนี้มันสู้ฟันเว้ย EP ล่าสุดพี่แป้งซีบิงทำไว้เขาสายเซ็กซี่ไม่ได้เขาเป็นสายน่ารักติดธีมรายการมาหน่อยแต่ EP ที่3เนี่ยคุณนิ้งอดีตสมาชิก BNK เนี่ยเขาทำไว้เยอะเขาทำไว้แบบโผงผางมากคุณต้องห้ามแพ้เขานะฮะ
เครียดเลยเนี่ยเครียดเลยโอเค
พร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้วผมจะนับ3 2 1
พร้อมก็ได้กูเลือกได้ด้วยเหรอเนี่ย
แล้วกูเลือกอะไรได้ไหม3
อืม
2พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อม
อีเอพี่คนเลวอีเด็กเลว ก็อย่างเงี้ยถึงไม่เอามึงเนี่ย
กลัวไหม นับจริงจังนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
3 2 1โอ
ขอ้ปะ
ยเอ้ยได้เอ้ยกูชอบเอ้ยกูชอบเอ้ยกูชอบ
ไม่เอาได้ปะวะเทคนี้กูไม่เอาได้ปะวะ
ฮะ เอ้ยกูเอาเทคนี้กูเอาแต่กูจะเอาอีกเทคนึงด้วยกูเอา
กูไม่เอา ก็กูไม่อยากเอาอ่ะ
กู แต่กูจะเอาไม่ได้เอาเทคเอามึงด้วยเนี่ยตอนนี้
ไม่ได้
ขออีกเทคนึงอันนี้ส่วนตัวขออีกเทค
รายการอะไรเนี่ย
กูนับ3 2 1นะขอแบบที่มั่นใจที่สุด มองบน
ต้องผมจะลงปะ
มองโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ต้องผมจะลง
เอาแค่จริตจากก้านสิค่ะนะ
โอเคได้
3 2 1ไป เอ้ยเอ้ย
พอแล้วกูเกลียด
เอ้ยได้กูชอบคือหน้ามึงบ้องแบวคือมึงทำเซ็กซี่จัดไม่ได้อ่ะ
ใช่ บอกเราเป็นคนไม่เซ็กซี่แต่ก็พยายามอยู่ได้แค่พยายาม
อ่ะขึ้น โป๊ะ
เป็นคนเรียบร้อยกับแฟนกับ user พอแล้ว <laughs> แต่กับเพื่อนกับน้องที่แบบสนิทก็คือจะเป็นคนแบบนี้แหละ แบบว่าฮารั่วๆก็น้องชวนมาออกรายการก็ต้องพูดกันแบบที่เป็นตัวเองที่สุดใช่ปะล่ะ
โอเค สุดยอดชอบแบบนี้ชอบมากอ่ะโอเคก่อนที่เราจะทิ้งท้ายกันไปเจ๊ฝากผลงานอะไรหน่อยไหมว่าแบบทิ้งเพจผมจะได้แปะไว้ให้
ได้ค่ะฝากกดติดตาม IG ด้วยนะคะ mildtown ค่ะแล้วก็ตอนนี้ stream เกมอยู่ใน Facebook นะคะชื่อเพจว่า mildtown Gaming ค่ะฝากไปกดติดตามด้วยนะ
อ๋อน่ารักน่ารักอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ที่ได้ collab กันคือ Fan Day ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่คิดสดๆเมื่อกี้ก็ไม่รู้จะ work หรือเปล่าถ้าอยากเห็นแบบไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้โอเคนะครับก็เจ๊ไมทาวนะครับผมน่ารักน่ารักใครที่ชอบไปติดตามนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นรุ่นพี่ผมนะครับที่รู้จักกันมาร่วมๆ 5-6 ปีละสมัยทอกนู่นเลยอันนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเล่นแรงจังนู่นนั่นคือเราสนิทกันมากต้องบอกเลยว่าสนิทกันมาก่
ใช สนิทกันมากถ้าเกิดไม่สนิทก็จะไม่พูดมึงกูหรือว่าพูดแบบหยาบคายอะไรอย่างนี้นะ
โอเคงั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเจ๊ไมทาวนะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบกันก็ไปติดตามได้แล้วก็วันนี้ทิ้งท้ายให้เจ๊บอกฝันดีบอกรักคุณผู้ชมแล้วก็จุ๊บกล้องทิ้งท้ายหน่อยแล้วกัน
ฝันดีนะคะรักทุกคนนะคะ
โอ้โห damage มันร้อนแรงจริงๆกูเรียงชอบเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าจะเป็นใครก็รอติดตามในสวัสดีมีจ่าทุกวันเสาร์ 13 นาฬิกาวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ปุ๊บ